ครอบครัวมุสิกพงศ์ตลอดจนเฟย์แฟนสาวและเพื่อนศิลปินในวงการเพลงนะคะก็ได้ร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของประชาธิป มุสิกพงศ์หรือสิงห์มือกีตาร์ของวง Squeeze Animal เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ โดยศพของนายประชาธิป มุสิกพงศ์หรือสิงห์มือกีตาร์วง Squeeze Animal และเป็นบุตรชายคนที่สองของนายวีรการ มุสิกพงศ์อดีตแกนนำนปชที่ตกคอนโดย่านทองหล่อเสียชีวิตเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาถูกเคลื่อนจากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปยังวัดธาตุทองศาลา สามสิบเอ็ด เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาค่ะ โดยมีแฟนสาวนะคะเฟย์พรปวีณ์ นีระสิงห์นักร้องวงเฟย์ฟางแก้วเดินทางมาร่วมรับศพแฟนหนุ่มและร่ำไห้ตลอดเวลาค่ะ ส่วนบรรยากาศรดน้ำศพที่ศาลา สามสิบเอ็ด วัดธาตุทองก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ นอกจากครอบครัวแฟนสาวยังมีแกนนำนปช ทั้งนายจตุพรพรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ตลอดจนเพื่อนศิลปินวงการเพลงมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก โดยจะมีพิธีสวดอภิธรรมศพถึงวันที่ สาม สิงหาคม และฌาปนกิจในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ เช่นเดียวกับที่ศาลา สิบเจ็ด นะคะ สมาชิกวง แมคอินทอช เพื่อนๆวงการเพลงและแฟนเพลงรุ่นเก่าร่วมรดน้ำศพนายอรรถพลประเสริฐยิ่งหรืออูแมคอินทอช นักร้องนำและมือคีย์บอร์ดวง แมคอินทอช วงสตริงยุค แปดสิบ เจ้าของเพลงฮิต ลมหายใจแห่งความคิดถึง วันวานยังหวานอยู่ ที่เสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตก ด้านนายสมบัติขจรชัยกุลมือกีตาร์เพื่อนร่วมวงก็บอกว่าอูนั้นมีอาการป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงมานานนะคะ และมักบ่นว่าปวดหัวอยู่เป็นประจำส่วนสมาชิกที่เหลือจะกลับมารวมตัวเล่นคอนเสิร์ตอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของสมาชิกค่ะ